คนบ้าเลยทำสามอย่างในเวลาเดียวกัน
ใคร
นั่งรถร้องเพลงแต่งหน้า
เท่ากันยัง อย่าอุบาทอย่าให้คลิป
สวยสวยสวย
อย่าให้คลิป
ไอ้ดูกล้องไง
ไม่เอา
อ่ะอะไรให้เขาดูว่าเท่ากันปะอ่ะ เห็นปะเท่าแล้ว อ่ะเท่าเติมต่อเออแล้ว
พอ
โอเค
ยัง
อ๋อเหรออยาก เธอไปไหน
ห้องน้ำห้องน้ำไปขี้
ฮะ ไปทำอะไร
เธอจะไปขี้กับเราไหม
ไม่เป็นไร เสร็จยัง
เรายังไม่ได้เข้าเลย
อ๋อเฮียกล้องมาแล้วเสียงเปลี่ยนเลยนะ มาเร็ว แล้วสรุปเธอทำอะไร
ขี้อยู่
อะไรนะ
นานเหรอ
อะไรนะ
ห้องน้ำนาน
ก็นานอยู่ จะไปไม่มีรถดูรถตอนนี้สิ แล้วสรุปได้กินขี้ตัวเองวะ อ๋อแล้ว
อีบ้า
อ้าวมันเป็นอาหารย่อยที่ดี
คนบ้าเลย
แล้วนำเข้าไปแล้วถ่ายออกแล้วก็นำเข้ามาใหม่ เป็นการแบบบริหาร
ระบบขับถ่ายเหรอ
แน่นอน สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง ไปไหนมา
เรื่องใคร
ไปกินข้าวไม่เคยรอกันหรอก
มึงนั่นแหละมึงไม่รอกูกูทีบไปนู่น
กูรอมึงแล้วกูนึกว่ามึงไม่มา
มา
เธอเร็วๆนะ อย่าหลับนะ
ลำตลอดแหละ ทำไมอะก็พ่อกูเป็นพระเอกลิเกอะ
แม่กูเปิดโรงลิเก